วันที่ 1 กรกฎาคม 2554 เวลา 17 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของราชรัฐโมนาโก ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมง พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จโดยเครื่องบินที่นั่งเที่ยวพิเศษ จากท่าอากาศยานเลอบูเช่กรุงปารีส ถึงยังท่าอากาศยานโกตดาซูเมืองนิส สาธารณรัฐฝรั่งเศส โดยมีนายวีรพันธ์วัชราทิต เอกอัครราชทูตณกรุงปารีสและภริยา ตลอดจนข้าราชบริพารในพระองค์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเฝ้ารับเสด็จ หลังจากมีพระปฏิสันถานกับผู้เฝ้ารับเสด็จแล้ว ประทับรถยนต์ที่นั่งซึ่งโมนาโกจัดถวาย ไปยังโรงแรมที่ประทับโฮเทลเดอปารี ราชรัฐโมนาโก เมื่อเสด็จถึง นายเดวิดโทมาทิส ผู้แทนสำนักพระราชวัง นายสุพรพลมณี อัครราชทูตณกรุงปารีส นายแอนโทนีเดอโซแรง เจ้าหน้าที่ประสานงานฝ่ายโมนาโก นายลูก้า อเลกรี ผู้จัดการโรงแรม ตลอดจนข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีส เฝ้ารับเสด็จ ในโอกาสที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จแทนพระองค์ ไปทรงร่วมพระราชพิธีอภิเษกสมรส ระหว่างเจ้าชายอัลแบร์ตที่ 2 แห่งราชรัฐโมนาโก กับนางสาวชาลีนวิตสต็อก ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 2 กรกฎาคมนี้ โดยจะทรงร่วมในพิธีทางศาสนาในวันที่ 2 กรกฎาคม เจ้าชายอัลแบร์ตที่ 2 แห่งราชรัฐโมนาโก เป็นพระราชโอรสของเจ้าชายเรนิเย่ที่ 3 กับเจ้าหญิงเกรซ เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2548 หลังจากเจ้าชายเรนิเย่ที่ 3 สวรรคต เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2548 เป็นพระประมุขพระองค์ที่ 32 แห่งราชวงศ์กริมาลดี เคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยในฐานะมกุฎราชกุมารเมื่อเดือนมิถุนายน 2539 และในฐานะพระประมุขเพื่อทรงร่วมงานฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อเดือนมิถุนายน 2549 สำหรับนางสาวชาลีนวิตสต็อก เป็นอดีตนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติแอฟริกาใต้ ได้รับรางวัลจากการแข่งขันทั้งในระดับประเทศและระดับโลก จากการเข้าร่วมการแข่งขัน และได้รับเหรียญทองในการแข่งขันว่ายน้ำนานาชาติที่ราชรัฐโมนาโกเมื่อปี 2543 ทำให้ได้พบกับเจ้าชายอัลแบร์ตที่ 2 เป็นครั้งแรก
Votre autorisation, Monseigneur, nous allons procéder à la célébration.
จวบจนมี การหมั้นเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2553 และพระราชพิธีอภิเษกสมรสระหว่างวันที่ 1 ถึง 2 กรกฎาคม 2554
วันที่ 2 กรกฎาคม 2554 เวลา 16 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของราชรัฐโมนาโก พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จลงณห้องโถงโรงแรมที่ประทับโฮเทลเดอปารีเพื่อประทับรถยนต์ที่นั่ง เสด็จไปยังพระราชวังราชรัฐโมนาโก ในโอกาสที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เสด็จแทนพระองค์ไปทรงร่วมพระราชพิธีอภิเษกสมรสระหว่างเจ้าชายอัลแบร์ที่ 2 แห่งราชรัฐโมนาโก กับนางสาวชารินวินสต็อก โดยในวันนี้เป็นพิธีทางศาสนาที่จัดขึ้น เพื่อให้พระราชพิธีอภิเษกสมรสเป็นไปอย่างสมบูรณ์ หลังจากทรงประกอบพิธีตามกฎหมาย โดยทรงลงพระนามในทะเบียนสมรสภายในท้องพระโรงของพระราชวัง และมีการเฉลิมฉลองกับชาวโมนาโกแล้วเมื่อวานนี้ พิธีในวันนี้มีพระประมุขและพระราชวงศ์จากประเทศต่างๆ โดยเฉพาะในทวีปยุโรป เสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมในพระราชพิธี ร่วมกับประธานาธิบดีรวม 19 ประเทศ อาทิสมเด็จพระราชาธิบดีอัลแบร์ที่ 2 และสมเด็จพระราชินีเปาราแห่งราชอาณาจักรเบลเยียม สมเด็จพระราชาธิบดีคาร์ลที่ 16 กุสตาฟ และสมเด็จพระราชินีซิลเวียแห่งราชอาณาจักรสวีเดน สมเด็จพระราชาธิบดีเลสซี่ที่ 3 แห่งราชอาณาจักรเลโซโท และนายนิโคลา ซาโกซี ประธานาธิบดีสาธารณรัฐฝรั่งเศส นอกจากนี้ยังมีประธานคณะกรรมการโอลิมปิกสากล ตลอดจนบุคคลที่มีชื่อเสียงในแวดวงต่างๆ เข้าร่วมพิธี โดยชาวโมนาโกกว่า 30,000 คน ร่วมชมพระราชพิธีผ่านจอทีวีขนาดใหญ่ ที่ติดตั้งอยู่ณลานจัตุรัสด้านหน้าพระราชวังและบริเวณใกล้เคียง รวมทั้งการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ โดยอัครสังฆราชหรืออาร์คบิชอปเบอร์นาร์ดบาซี เป็นผู้ประกอบพิธีทางศาสนา เจ้าชายอัลแบร์ที่ 2 แห่งราชรัฐโมนาโก ประสูติวันที่ 14 มีนาคม 2501 เป็นพระราชโอรสของเจ้าชายเรนิเย่ที่ 3 กับเจ้าหญิงเกรซ มีพระเชษฐภคินี คือเจ้าหญิงแคโรลีนแห่งแฮนโนเวอร์ และพระกนิษฐา คือเจ้าหญิงสเตฟานี เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2548 ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ แบ่งเบาพระราชภาระของพระราชบิดานับตั้งแต่ปี 2527 และส่งสานต่องานของพระราชมารดา ทรงให้ความสำคัญในเรื่องการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนและการรักษาสิ่งแวดล้อม รวมทั้งทรงสนพระทัยด้านกีฬา โดยทรงเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกมาแล้ว 5 ครั้ง
Le Seigneur soit avec
ในฐานะทรง เป็นนักกีฬาขับแคร่เลื่อนหิมะทีมชาติโมนาโก
Chacune contenait environ 100
และจากพระกรณียกิจด้านกีฬาทำให้ทรงพบกับนางสาวชาลีนวินสต็อกที่ราชรัฐโมนาโกเมื่อปี 2543
Ces paroles du psaume
นางสาวชารีนเกิดเมื่อวัน
Exprime parfaitement
ที่ 25 มกราคม 2521 ที่เมืองบูลาวาโยสาธารณรัฐซิมบับเว
et mademoiselle Charlène Wistock conduit, oui, aimé comme Jésus dans le l'histoire entre un Dieu qui, par nature même son fils Jésus,
เป็นบุตร ของนายไมเคิลกับ นางไลเน็ต วินสต็อก มีน้องชาย 2 คน เมื่ออายุได้ 2 ปีได้ย้ายตามครอบครัวไปพำนักที่สาธารณรัฐแอฟริกาใต้
pour sceller responsabilité du mariage.
และสนใจกีฬาว่ายน้ำมาตั้งแต่วัยเด็ก จึงได้ฝึกฝนและเข้าร่วมการแข่งขัน
Tous les jours de votre vie.
จนประสบความสำเร็จทั้งในระดับประเทศและระดับโลก
Oui. Dieu a uni,
โดยได้เข้าร่วมแข่งขัน กีฬาโอลิมปิกที่
que l'homme ne sépare jamais.
นครซิดนีย์ เครือรัฐออสเตรเลียเมื่อปี 2543 จนในปี 2550 ได้ยุติการเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ
Cette alliance.
และหันมาร่วมกิจกรรมอุทิศตนช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่อง พระราชพิธีอภิเษกสมรส ซึ่งเป็นพิธีทางศาสนาในวันนี้ ถือเป็นพิธีสำคัญของชาวคริสต์ที่ถือว่าการแต่งงานเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่ง และเป็นพันธสัญญาแห่งความรักระหว่างชายกับหญิง โดยกระทำอย่างเปิดเผยต่อสักขีพยานว่า จะรักและซื่อสัตย์ต่อกันจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ซึ่งหลังจากที่พิธีทางศาสนาจบลง ถือว่าพระราชพิธีอภิเษกสมรสเป็นไปอย่างสมบูรณ์ และนางสาวชาลีนวินสต็อกดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าหญิงพระองค์ใหม่ของชาวโมนาโก จากนั้นเจ้าชายอัลแบร์ตที่ 2 และเจ้าหญิงชาลีนได้เสด็จออกจากพระราชวัง ท่ามกลางประชาชนที่ร่วมโปรยดอกไม้แสดงความยินดีตลอดเส้นทาง ส่งพระดำเนินไปยังรถยนต์พระที่นั่ง เพื่อเสด็จพระราชดำเนินไปยังโบสถ์แซงเดอโวดโดยพรมแดงราชพระบาทนี้ บริษัทผู้ได้รับสัมปทาน สั่งผลิตจากอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี อันถือเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมในพระราชพิธีครั้งประวัติศาสตร์ของชาวโมนาโก ที่ต่างเฝ้าทูลละอองพระบาทตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน โดยทรงโบกพระหัตถ์ทักทายบริเวณโดยรอบสองข้างทาง ก่อนเสด็จพระราชดำเนินไปถวายช่อดอกไม้แด่แซงเดอโวดนักบุญอุปถัมภ์ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวโมนาโก ในตอนค่ำพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จลงณห้องรับรองโรงแรมที่ประทับ เพื่อส่งพระดำเนินไปยังโรงละครมอนติคาโล ส่งร่วมงานถวายเลี้ยง และพระราชทานเลี้ยง พระกยาหารและอาหารค่ำอย่างเป็นทางการแด่สมเด็จพระราชาธิบดี
Et du Fils et du Saint-Esprit.
และสมเด็จพระราชินี
Amen.
ประธานาธิบดี พระราชวงศ์จากประเทศต่างๆ ตลอดจนบุคคล สำคัญในแวดวงต่างๆ
For making this.
โดยมีการแสดงดนตรี และการจุดพลุสว่างไสวในยามค่ำคืนเหนือทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เพื่อเฉลิมฉลองแด่เจ้าชายและเจ้าหญิงแห่งราชรัฐโมนาโก